การแต่งตัวของสาวอาม ชุติมาเรียกได้ว่าไม่ว่าจะแต่งยังไงก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่นั่นแหละค่ะการแต่งตัวของอาม ชุติมาที่ใส่ขึ้นเวทีร้องเพลงแต่กลับโดนวิพากษ์วิจารณ์ค่ะเป็นซุปตาที่มาแรงอีกคนหนึ่งของวงการลูกทุ่งเลยแหละค่ะสำหรับสาวอาม ชุติมาเธอโด่งดังมาจากผลงานเพลงผู้สาวขาเลาะกับศิลปินที่ร้องร่วมกันอย่างลำไยไหทองคำจนโด่งดังเป็นพลุแตกภายหลังเธอนั้นก็มีปัญหากันล่ะค่ะกับทางสังกัดเดิมจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตทำให้ปัจจุบันสาวอาม ชุติมาเธอออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวและไม่ว่าจะปล่อยเพลงอะไรออกมาก็ตามต้องบอกเลยนะคะว่ากระแสตอบรับนั้นดีเกินคาดค่ะ ล่าสุดทางด้านของอาม ชุติมาเธอได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่กำลังซ้อมร้องเพลงอยู่ซึ่งงานนี้ทำเอาชาวเน็ตถึงกับโฟกัสผิดจุดค่ะเพราะว่ากางเกงที่สาวอามใส่นั้นมันใส่ขึ้นเวทีแล้วดูรัดเชียวชนิดที่ว่าแนบเนื้อเลยทีเดียวทำเอาชาวเน็ตหลายคนก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยแหละค่ะทางด้านอามก็บอกว่าเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่ากางเกงอามเป็นไรคะไม่รู้จริงๆอีกทั้งได้มีชาวเน็ตเข้ามาตอบว่าเสียงไม่เพราะแถมยังอยากโชว์อีกด้านอามก็ตอบกลับว่าไม่ได้โชว์อะไรเลยคืองงมากงานนี้ชาวเน็ตจึงเข้ามาอธิบายว่ามันดูฟิตเกินไปจนดูเน้นสัดส่วนไปนั่นเองค่ะยังไงก็ตามคงต้องรอติดตามเรื่องนี้กันต่อไปค่ะ